วันนี้นะคะเป็นวันที่น้องภูจบไฮสคูลแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวก้าวต่อไปก็จะเป็นนิสิตมหาวิทยาลัยเนาะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ พี่ตั๊กภูมิใจมากๆเลยแม่ภูมิใจในตัวภูที่สุดเลยอะไรเงี้ยเก่งมากๆแม่ภูมิใจในตัวภูที่สุดเลยเนาะเป็นที่บอกกันนะภูว่า ชีวิตเป็นของภูภูใช้ชีวิตอะไรก็ได้แล้วแต่ที่ภูต้องการเลยแต่แม่ขอแค่สองอย่าง เป็นคนดีเนาะเป็นคนดีให้กับพ่อแม่และเป็นคนดีให้กับสังคมแม่ขอแค่นี้โอเคปะ
ครับผม
สัญญา นะว่าจะเป็นคนดีให้กับพ่อแม่ให้พ่อแม่ภูมิใจแต่ภูอยากจะทำอะไรอาชีพอะไรก็มันแล้วแต่ภูเพราะว่ามันคือชีวิตของภูและอีกอย่างหนึ่งคนดีอันที่สองคือให้เป็นคนดีของสังคม คือไม่อยากแบบว่าเอ้ยอย่างน้อยภูคือคนไทยคนหนึ่งเนาะอย่างน้อยภูเกิดมาบนผืนแผ่นดินนี้ภูก็ต้องตอบแทน ผืนแผ่นดินนี้ไม่มากก็น้อยแต่เราต้องทำเราต้องคืนความดีคืนอะไรกับสังคมบ้าง สัญญากับแม่ได้ป่ะต้องทำ
ครับผม
โอเคเนาะจ้ะอ่ะพอละ
ก็แสดงความยินดีกับลูกชายที่น่ารักด้วยนะครับของภูจบแล้ว นะครับก็เดี๋ยวไปต่อมหาลัยก็อีก4 ปีแค่นั้นเองนะฮะ
แล้วก็จะต่อโทหรือต่อปริญญาเอกอะไรก็แล้วแต่เขา
ก็ แต่นะก็เป็นความภาคภูมิใจของพ่อด้วยนะภูก็เป็นเด็กที่ดีมาตั้งแต่ เด็กๆแล้วจนตอนนี้ก็บรรลุนิติภาวะแล้ว18 ปีเต็มแล้วจบม.6 แล้ว นะครับก็อย่างที่แม่บอกก็ใช้ชีวิตให้มีความสุข เรียนให้มีความสุขใช้ชีวิตให้มีความสุขนะแล้วก็เป็นเด็กที่ดีที่น่ารักตลอดไปแบบนี้ นี่คือบ้านเรา นี่คือครอบครัวของเราเนาะ
ครับผม
ภู ได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตมากกว่าพ่อแม่นะเพราะว่าพ่อกับแม่เนี่ยอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปดูโลกกว้างเท่ากับภูอะไรเงี้ยแต่ภูจะมีโอกาสมากกว่าฉะนั้น ถือว่าภูทำเผื่อแม่ด้วยแล้วกันสิ่งที่แม่อยากจะทำแต่ว่าแม่อาจจะไม่มีโอกาสเท่าภูอะไรเงี้ยนั่นคือออกไปดูโลกกว้าง ใช้ชีวิตให้คุ้ม และอย่าลืมที่จะตอบแทนโลกใบนี้ด้วยสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ ให้กับ ผืนแผ่นดินที่ภูอยู่ด้วยสองอย่างเข้าใจปะ คนดีของแม่
ครับผม
ยินดีด้วยนะลูกนะ พี่หมา